สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานระบบของ Commerzy นะครับ ตั้งแต่ การเริ่มต้นการใช้งานนะครับ แล้วก็จนมีการขายสินค้า แล้วก็มีการปิดการขายด้วยนะครับอ่ะทีนี้นะครับขั้นตอนที่ 1 จะเป็นเรื่องของการเพิ่มตัวสินค้าเข้าไปในระบบ นะครับ ส่วนของการเพิ่มสินค้าอันดับแรกที่เราต้องใส่ก็คือรหัสสินค้านะครับ รหัสสินค้าตัวนี้ก็คือจะแนะนำเป็นภาษาอังกฤษหรือตัวเลขอย่างน้อย 3 ตัวอักษรขึ้นไป นะครับเวลาเราใส่ก็จะบอกว่าสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของรูปภาพนะครับ ถ้าสมมติว่าสินค้าเรามีรูปภาพสินค้าไปด้วยนะครับ ก็ สามารถใส่รูปภาพสินค้าเข้าไปได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีก็เว้นไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็รูปเนี่ยจะกำหนด ขนาดไฟล์รูปไม่เกิน 2 เมกนะครับ ถ้าเกิน 2 เมกเวลาที่เรากดสร้างจะไม่สามารถกดสร้างได้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นส่วนของชื่อสินค้านะครับ ตัวนี้เราใส่ได้เลยไทยอังกฤษเว้นวรรคได้หมดนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเลือกหมวดสินค้า นะครับ ถ้าสมมุติว่าทางลูกค้ายังไม่ได้มีหมวด หรือถ้าลูกค้าไม่ได้อยากเพิ่มหมวด สามารถกดเลือกสินค้าที่ไม่มีหมวดก็ได้ นะครับ แต่ถ้าสินค้าเรามี เราอยากจะไปแสดงผลหน้าเว็บไซต์เนี่ย ควรจะสร้างหมวดสินค้าด้วยนะครับ วิธีการสร้างก็คือกดตรงปุ่มนี้นะครับ เพิ่มหมวดสินค้า แล้วก็ใส่ชื่อหมวด ใส่น้ำหนักโดยเฉลี่ยของหมวดนั้น แล้วก็กดเพิ่ม ทีนี้เราเพิ่มหมวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีรายการหมวดย่อยตรงนี้ด้วย ให้เราเพิ่มหมวดย่อย นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ ก็คือระบบจะมีการสร้างในเรื่องของหมวดสินค้าหลัก แล้วก็หมวดสินค้าย่อย เช่น ตัวอย่างเสื้อผ้าเป็นหมวดหลัก หมวดย่อยจะเป็นแบบเสื้อแขนสั้น ชุดเดรสชุดอะไรต่างๆ อีกทีหนึ่งเราสามารถแยกประเภทได้ เพราะว่าตรงส่วนนี้จะไปแสดงผลหน้าเว็บไซต์ด้วย นะครับอ่ะ ตรงนี้เราเลือกเข้าไปแล้วกดตกลงนะครับ ทีนี้ต่อไปจะเป็นแบรนด์นะครับ แบรนด์คือยี่ห้อสินค้าเราก็กดเลือก นะครับ ถ้าเราไม่มีแบรนด์ก็กด ไม่ระบุแบรนด์ตรงนี้ได้เลย นะครับ แต่การที่เราไม่กดระบุแบรนด์ในหน้าเว็บไซต์จะไม่แสดงผลในส่วนของชื่อแบรนด์นะครับ ก็แนะนำจริงๆก็คือควรสร้างแบรนด์เข้าไปด้วยใส่ชื่อแล้วก็เบอร์โทร เบอร์โทรใส่เครื่องหมายขีดกลางได้ นะครับ แค่มีตัวอักษรไว้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อ่านน้ำหนักนะครับ น้ำหนักสินค้าตัวนี้จะมีผลในเรื่องการส่ง กรณีที่เราจะคิดเก็บกับลูกค้าเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วในระบบเราสามารถตั้งคิดเก็บตามชิ้นได้แบบเหมาๆได้อีกทีหนึ่ง นะครับ น้ำหนักตัวนี้ก็จะไม่มีผลถ้าสมมติว่าเราคิดตามชิ้นของการที่เราจะให้ลูกค้าซื้อแล้วคิดค่าขนส่งนะครับ แล้วก็ส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของ ขนาดนะครับ ขนาดตรงนี้สามารถเว้นว่างได้นะครับ แต่ขนาดตัวนี้จะมีผลในเรื่องของว่ากรณีที่เราจะเอาสินค้าตัวนี้ไปสร้างที่บน Marketplace นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ขนาดก็จะสร้างไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราแค่อยากจะลงข้อมูลแล้วก็ทำสต็อกเปิดบิลขายเองอะไรเงี้ย ก็เว้นไว้เลยก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องราคานะครับ ราคาก็จะมีเรื่องของต้นทุนนะครับ ต้นทุนก็คืออย่างเช่นเราสั่งของมาขายหรือเราผลิตเอง ต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่เราก็ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ แล้วก็ราคาขายตัวนี้นะครับ มีราคาเป็นราคาปลีก นะครับ ราคาขายเนี่ยโดยปกติถ้าเป็นระบบการลงสินค้าตัวเก่านะครับ จะเป็นการแยกราคา5ระดับชั้นได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ตัวใหม่ก็คือเราสามารถลงแบบราคาเดียวแล้วแสดงผลทุกอันได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะได้แบบตัวเก่าไปสามารถไปเปิดการตั้งค่าให้สามารถตั้งราคาส่งราคาตัวแทนราคาปลีกราคาลดพิเศษได้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี่จะเอาแบบลงแบบสินค้าแบบง่ายๆนะครับ ก็ใส่ราคาไปเลยที่เราจะขาย นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะขึ้น margin จากต้นทุนให้นะครับ ส่วนสีสินค้านะครับ ก็คืออย่างเช่นเสื้อตัวนี้มีหลายสี นะครับ ก็คือตอนนี้ในระบบที่ผมลงไว้ก็จะมีดำกับแดง แต่จริงๆแล้วในตัวของสินค้าที่ผมจะลงเนี่ยจะมีสีอื่นด้วยนะครับ ถ้าสมมติกรณีที่สินค้าเรามีหลายสีกดเพิ่มสีตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อสีเข้าไป นะครับ ชื่อสีก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็รหัสสีนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้จะเขียนพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันจะขึ้นพิมพ์ใหญ่ให้หมดเลย แล้วก็เพิ่มสีเข้าไปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีขาว แล้วเพิ่มสีเข้าไป แล้วเพิ่มก็ติ๊กตามที่เราต้องการจะเลือกสีเข้าไปที่อยู่ในรหัสสินค้านี้นะครับ ก็กดตกลง นะครับ นี้ก็ตกลงแล้วมันก็จะขึ้นตัวนี้ให้นะครับ หลังจากนั้นเราเพิ่มสีเสร็จแล้วให้เราเพิ่มในเรื่องของซัพพลายเออร์ด้วยเพิ่มในเรื่องของตัว option ด้วย นะครับ option ก็คือไซส์นะครับ ก็อย่างเช่นเสื้อผ้าเนี่ยมันจะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับ อันนี้ที่ผมเพิ่มไว้จะเป็นแบบลงรองเท้านะครับ ถ้าสมมุติว่าเสื้อผ้าเรามีไซส์ก็สามารถใส่ไซส์ตรงนี้ได้เลย ไซส์ S เพิ่มเข้าไป นะครับ ไซส์M เพิ่มเข้าไป นะครับ L เพิ่มเข้าไปตัวนี้นะครับ เรามีตั้งแต่ไซส์ไหนถึงไซส์ไหนก็เพิ่มเข้าไป ได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเสร็จกดอัปเดตตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นก็จะแสดงผลตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเนี่ยกดเลือกตรงนี้ด้วย นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตารางอย่างนี้ให้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราอยากจะลงจำนวนสินค้าทันทีก็กดติ๊กตรงนี้ ก็สามารถระบุจำนวนได้เลย นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีแยกในเรื่องของบาร์โค้ด มี SKU ให้ แต่ตรงนี้เว้นไปก็ได้ไม่ได้บังคับนะครับ แต่ว่าถ้าเราขายหรือเราจะเชื่อม ร้านค้าบน Marketplace นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็นเชื่อมแบบ SKU ได้ นะครับ ก็สามารถใส่ SKU ให้ตรงกับ Marketplace ได้เลยนะครับ แต่ถ้าตรงนี้ใส่จำนวนเราจะรับของเข้าไปกี่ชิ้นก็ใส่จำนวนได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับแล้วก็กดยืนยันข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงยิงตรงนี้จะมีรายละเอียดด้วย ส่วนของรายละเอียดสินค้านะครับ ส่วนของรายละเอียดสินค้าเนี่ย จะมีคำสั่งตัวนี้ให้นะครับ ก็คือถ้าเราใส่รูปภาพเข้าไป ถ้าเราไม่ได้ Copy รายละเอียดสินค้ามา เราอยากจะให้ตัวระบบ AI Gen ให้ก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ระบบก็จะอ่านจากตัวรูปภาพ แล้วก็เราเลือกได้ตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าจะเอาแบบเป็นกลาง จะเอาแบบ มี emoticon อะไรต่างๆ พวกนี้ก็สามารถเลือกได้ แล้วก็ gen ตัวนี้ นะครับ ส่วนนี้ก็จะรอสักครู่หนึ่ง นะครับ ก็คือระบบจะ generate ตัว AI รายละเอียดสินค้าให้เราโดยที่เราไม่ต้อง มาคิดเองหรือมาใส่เองนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ได้รายละเอียดอย่างนี้นะครับ รวมถึงเวลาที่ AI Gen ให้ก็จะรวมถึงพวก keyword SEO ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็กดนำไปใช้ ถ้าเราไม่ถูกใจก็กดกลับไปแก้ไขได้นะครับตัวนี้ก็ นำไปใช้นะครับ ตัวข้อมูลก็จะใส่ในชื่อให้ นะครับ ใส่ในรายละเอียดตัวนี้ให้ แล้วก็ใส่ในส่วนของพวก SEO คำบรรยายย่อตัวนี้ให้ นะครับ แล้วจากนั้นก็กดยืนยันข้อมูล ทีนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ตัว Supplier กรณีที่เรารับเข้า นะครับ ก็กลับไปเลือก Supplier ตรงนี้ด้วยนะครับ เลือกไม่ระบุก็ได้นะครับ ก็กดยืนยันข้อมูลตัวนี้นะครับ เป็นว่าคือเราสร้างสินค้าสำเร็จแล้ว แต่รูปภาพจะเห็นว่าจะไม่มีรูปภาพขึ้นมานะครับ ทีนี้การใส่รูปภาพตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือให้เราค้นหาช่องนี้ได้เลย รหัส สินค้าตัวนี้นะครับ เข้าไป นะครับ ให้กดรูปสินค้า นะครับ แล้วก็กดแก้ไขรูปสินค้า นะครับ แล้วก็ใส่เลือกตามสีได้เลย นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ สีแดง นะครับ สีเขียว สีขาวแบบนี้ แล้วกด refresh ทีหนึ่ง นะครับ ตรงส่วนนี้ก็ครบทุกสี แล้วก็กดจุดตรงนี้ดูรายละเอียดสินค้าได้ทีหนึ่ง นะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็ข้อมูลถ้าเราอยากจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปแสดงผลในหน้าของเว็บไซต์ก็ เปิดตัวนี้ได้เลย นะครับ ก็หน้าเว็บไซต์คือตัวนี้เข้ามาก็จะเห็นสินค้าแบบนี้เลย นะครับ ประมาณนี้ในเรื่องของการลงสินค้า นะครับ อันนี้จะเป็นกรณีสินค้าที่เป็นแบบมีตัวเลือกนะครับ ถ้าอย่างเช่นเราไม่มีสินค้าที่เป็นตัวเลือกเนี่ย ก็ สามารถลง มันจะแตกต่างกันแค่ในเรื่องของสี เราก็ไม่ต้องเลือกสีเข้าไป นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกตัวหนึ่ง ไปเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ก็แบรนด์ตัวนี้ ใส่ต้นทุน ราคาขาย นะครับ เลือกสีทีนี้เลือกสีอะครับ ถ้าสินค้าเราไม่ได้มีสีก็เลือกเป็นสีเดียวตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดตกลง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เลือกตัว option นะครับ ตรงส่วนนี้ เพราะว่าอันนี้ผมเลือกหมวดเดิมนะครับ ก็เราก็เลือก option ที่เราใช้งานตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะลงแค่ข้อมูลนะครับจำนวนสต็อกเข้าไปใส่ทีหลังก็กดยืนยันข้อมูลได้เลย นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ กดตัวนี้แก้ไขรูปภาพ นะครับ จะต่อให้สินค้าเราจะมีสีหรือไม่มีสีเนี่ยควรใส่รูปทั้งสองส่วน นะครับ ประมาณนี้เลย เราก็จะเห็นรูปสองส่วนนี้นะครับ เพราะรูปหลักอาจจะแสดงผลหน้าระบบเท่านั้นนะครับ แต่รูปที่จะให้ลูกค้าเห็นคือรูปตรงส่วนที่แยกตามสีตรงนี้ ต่อให้สินค้าเรามีสีเดียวก็ตาม นะครับ ตรงส่วนนี้นี่คือเป็นวิธีการ ลงในเรื่องของตัวสินค้า นะครับ ทีนี้อันดับต่อไปนะครับแล้วถ้าสมมุติในเรื่องของการขายเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเรื่องของการขายก็คือเราจะต้องตั้งค่าในเรื่องเลขบัญชีก่อน เวลาที่เราเปิดบิลขายก็คือเราจะต้องทำให้มันแสดงผลในเรื่องของเลขบัญชีว่าจะให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีไหน นะครับ ตรงนี้ให้เราเข้ามากดเพิ่มบัญชีทีหนึ่งว่าเรามีธนาคารอะไร ชื่อบัญชีอะไร เลขบัญชีอะไรนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาเพิ่มได้อีกทีหนึ่ง นะครับ แต่อันนี้ตัวอย่างที่ผมเพิ่มไว้ ถ้าเป็นตัว พร้อมเพย์เนี่ยสามารถเจนตัว QR code สแกนจ่ายได้เลย แต่ต้องเป็นบัญชีบุคคลธรรมดาเท่านั้น ถ้าเป็นนิติบุคคลจะ ไม่สามารถสแกนได้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปที่ 3 จะเป็นเรื่องของการส่ง ก็คือเวลาที่เราจะ แสดงสินค้าบนหน้าเว็บไซต์เนี่ยเวลาให้ลูกค้าซื้อนะครับ ก็ต้องมีเรื่องของวิธีการส่งว่าเราส่งขนส่งอะไรนะครับ ส่วนของหน้าเว็บเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องแพ็คส่งของไปที่ขนส่งให้กับลูกค้า นะครับ ตรงนี้เพิ่มวิธีการส่งได้ ใส่ชื่อเลขแท็กตรงนี้ใส่0นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ของขนส่งที่เราต้องการจะใช้ นะครับ แล้วก็พวกนี้คือเป็นการตั้งค่าโปรโมชั่นกรณีที่เราจะคิด ส่งฟรีเมื่อซื้อครบกี่บาทอะไรประมาณนี้ ถ้าเราไม่ใช้ก็ปิด แต่ถ้าเราไปเปิดเนี่ยมันจะส่งฟรีทั้งหมดเลยนะครับ มันจะเป็น0 บาทส่งฟรี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเชื่อม API ขนส่งนะครับ ตัวระบบของ Commercy เองเนี่ยเรามีเชื่อม API ตัวขนส่งด้วยนะครับ ถ้าเป็นที่เป็น partner เราเนี่ยก็จะมี Rocket X กับ BMove นะครับ ตรงนี้ก็จะดีลเรื่อง rate ค่าขนส่งให้นะครับ มีเรื่องของบริการเข้ารับสินค้าให้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปส่งเอง นะครับ ก็ถ้าเป็นของ Rocket X เนี่ยก็จะมี Flash มี DHL มี Shopee นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีบริการเข้ารับให้นะครับ ส่วน VMove ก็เหมือนกันแต่ว่าการเข้ารับจะเป็นบางสาขานะครับหรือบางทีเราไป drop off เองก็ได้ตามสะดวก นะครับ แต่ถ้าแบบบางทีร้านค้ามีการส่งที่แบบ มี deal rate กับทางขนส่งเองโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราเชื่อม API ในเรื่องการ generate เลข tag ได้ นะครับ ตรงส่วนนี้การเชื่อม API ก็คือเวลาที่เราเพิ่มวิธีการส่งก็คือกดคลิกเลือกตรงนี้ได้เลย นะครับ เป็นกรอบสีเขียวคือเราเลือกเชื่อมต่อ แต่ถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อก็ไม่ต้องกด เลือกนะครับ เพราะว่าเนี่ยตัวของระบบเราไม่ได้บังคับนะครับ แล้วก็เวลาเราตั้งตรงนี้ค่าขนส่งนะครับ ค่าขนส่งก็จะมีการคิดตามชิ้นกับตามน้ำหนัก ตามน้ำหนักก็เพิ่มตรงนี้ได้0ถึงกี่กรัมนะครับ ตั้งแต่ กี่กรัมถึงกี่กรัม rate เท่าไหร่อะไรตรงเนี้ยก็คือตั้งได้เลย แต่ว่าที่เราตั้งถ้าสมมติเราคิดตามชิ้นตรงนี้ต้องใส่ศูนย์ไว้ก่อนนะครับ ต้องมีตัวเลขไม่งั้นจะกด บันทึกไม่ได้นะก็ตรงนี้ใส่ศูนย์ไปก่อนนะครับ ให้ครบถ้าเราไม่คิดค่าส่ง นะครับ ค่าส่งจะเป็นในมุมของถ้าเราคิดตามชิ้นเนี่ยตรงนี้ชิ้นที่ 2 ชิ้นถัดไปหมายความว่า ชิ้นแรกถ้าสมมติลูกค้าซื้อ 1 ชิ้น ถ้าสมมติเราคิดกำหนด 50 ถ้าลูกค้าซื้อ 1 ชิ้นคิด 50 แต่ถ้าตรงนี้เราคิดเพิ่มอีก 10เนี่ยหมายความว่าถ้าลูกค้าซื้อ 2 ชิ้นจะเป็น 50บวก10 ถ้าซื้อ 3 ชิ้นจะเป็น 50บวก10บวก10 เป็น 70 นะครับ ในส่วนของค่าส่งตรงนี้ นะครับนี่ก็เป็นวิธีการส่งแล้วก็เปิดการใช้งาน แล้วก็ถ้ามี COD ก็เปิด COD แต่ว่า COD เนี่ย เราสามารถคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มได้นะครับ การคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มจะอยู่ที่ตรงตั้งค่าระบบตัวนี้ นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นถ้าเป็น default ของระบบนะครับ ตัวนี้จะคิดประมาณ3%ไว้ให้ เราก็ใส่ศูนย์ได้ ถ้าเราไม่คิดเพิ่ม หรือจะคิดเพิ่มกี่บาท ตรงนี้เราเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นบาทได้นะครับ แล้วก็มีการตั้งเก็บมัดจำด้วย นะครับ ตัวนี้ใส่ศูนย์ถ้าเราไม่มีเก็บมัดจำนะครับ เพราะว่าปกติเวลา COD แล้วถ้าลูกค้าไม่รับของอ่ะปกติทางร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะโดนค่าบริการอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่อยากให้ลูกค้ามีการยกเลิก เราก็สามารถเก็บมัดจำได้กรณีที่เป็นแบบบิลยอด มีราคาสูงๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือตั้งได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการหัก ค่า COD ของขนส่งที่เราไปดิวว่าเราโดนหักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งเสร็จก็กดยืนข้อมูลด้วย นะครับอ่ะประมาณนี้ในส่วนของตัว วิธีการส่งนะครับ ทีนี้ข้อที่4นะครับจะเป็นส่วนของการตั้งค่าที่อยู่ นะครับ การตั้งค่าที่อยู่เนี่ยจะเป็นที่อยู่ผู้ส่งในมุมของเวลาที่เราปริ้นใบปะหน้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์ด้วย นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ที่อยู่เข้าไปได้เลย ว่าที่อยู่ของเราเป็นที่อยู่อะไร นะครับ ตรงส่วนนี้อ่ะแล้วก็ใส่ข้อมูลตรงที่ดอกจันให้ครบนะครับ ใส่เบอร์โทรเข้าไป ID Line นะครับ ถ้าเป็น ID at ก็ใส่ at sign ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะใส่เหมือนกัน ถ้าก็ใส่ตรงนี้เหมือนกัน ตัวระบบจะ generate ตัว QR code ให้สแกนได้นะครับ พวกในเอกสาร พวกหน้าเว็บไซต์อะไรต่างๆอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็เมล ก็ใส่เป็นไลน์เมลของเราอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นช่องทางการติดต่อ นะครับ ใส่เสร็จก็กดยืนยันข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยนะครับ กลับไปที่หน้าแรกก็จะขึ้นติ๊กถูก คือถ้าเราใส่ข้อมูลตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นติ๊กถูกให้ นะครับ ทีนี้ต่อไปที่ 5 ที่ 5 จะเป็นในส่วนของการผูกร้านค้าออนไลน์นะครับ การผูกร้านค้าออนไลน์เนี่ยก็คือตัวแพ็กเกจที่ทางลูกค้าใช้ มีกี่ร้านค้า เราสามารถกดผูกร้านค้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นส่วนของแชทเนี่ยก็จะมีเพจ Facebook Line OA นะครับ ถ้าเป็นส่วนของ Marketplace ก็จะมี Shopee Lazada TikTok Shop Line My Shop นะครับ แล้วก็ส่วนของ Vlip App ด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นตัวเพจนะครับ อันนี้ผมผูกไว้อยู่แล้ว นะครับ ก็ไปที่หน้าแชทได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้ ก็จะเป็นหน้า Point of Sale ที่ใช้ในเรื่องการออกบิลขาย นะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ถ้าเป็นตัว Marketplace ของ Shopee ก็คือจะมีผูกสินค้า นะครับ ตรงหน้านี้นะครับ ก็การผูกสินค้าเนี่ยจะมีผูกแบบเก่าแบบเก่าจะเป็นการจับคู่นะครับ แล้วก็จะมีแบบ SKU นะครับ อย่างอันเนี้ยพอเปิดผูกเป็น SKU ไว้ก็ดูตรงนี้ได้ ว่าเราผูกไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงส่วนนี้แล้วก็เวลาที่เราผูกร้านค้าสำเร็จกด เปิด sync order ด้วยตัวนี้นะครับ การเปิด sync ก็คือถ้ามีลูกค้าซื้อใน Shopee Shop เรา ก็จะมีออเดอร์วิ่งเข้ามาให้ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งออกบิล ไม่ต้องมานั่งจัดสต็อกเองนะครับ ทุกอย่างจะอัปเดตให้ทั้งหมด นะครับ ผมตรงนี้อ่ะ ทีนี้นะครับ กลับไปที่ในส่วนของ Point of Sale นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะออกบิลให้ดู กรณีที่เราขายบน Facebook นะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือมีลูกค้าทักมานะครับ เราสามารถเซตตอบกลับข้อความต่างๆ ได้ตรงส่วนนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าเราอยากจะเซตข้อความเพิ่มเติม กดตรงตั้งค่าระบบ ตรงระบบแชทตรงนี้นะครับ ข้อความเพิ่มเติมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ข้อความ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลย มันก็จะขึ้นขึ้นมา ถ้าเราจะแก้ไขก็คือกดแก้ไขได้ ถ้าเราจะลบก็คือกดลบตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วกดบันทึก นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะออกบิลให้ดู นะครับ ก็อันดับแรกเวลาเราจะเปิดบิลให้กับลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะสาธิตในกรณีที่เราจะเปิดบิลขายแบบหน้าร้านด้วย แล้วก็จะเปิดบิลขายแบบ ผ่าน Facebook ด้วยนะครับแต่อันดับแรกก็คือถ้าสมมติว่าเราจะเปิดบิลขายผ่าน Facebook ก็คือ 1 เรากดแชทลูกค้าตอบลูกค้าก่อนว่าเขาต้องการอะไร แล้วหลังจากนั้นเวลาจะเปิดบิลให้กดเครื่องหมายบวกตัวนี้ 1 ครั้ง นะครับ การกดเครื่องหมายบวกตัวนี้ก็คือระบบจะดึงชื่อเฟซนะครับ ตัวนี้มาให้ ให้เรากดเพิ่มลูกค้าได้เลย แต่ว่าตรงนี้ครับเราเปลี่ยนได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำไม่ให้เปลี่ยน เพราะเราจะได้รู้ว่าลูกค้าคนไหนชื่อเฟซอะไรนะครับกดเพิ่มเข้าไปตัวนี้ นะครับ ครั้งถัดไปเนี่ยทุกครั้งเวลาเราจะออกบิลแนะนำให้กดตัวนี้ทุกครั้ง แต่ถ้าเราเคยเพิ่มไปแล้วก็จะขึ้นเพิ่มไปแล้ว นะครับ เวลาเราออกบิลทุกครั้งชื่อกับคนที่เราคุยอยู่ จะต้องตรงกัน ระบบถึงจะส่งบิลให้ นะครับ ตรงนี้คือค้นหาสินค้า นะครับ ค้นหาสินค้าก็คือตัวที่สินค้าที่เราลงไปตัวนี้ นะครับ ตัวเลข 4 คือจำนวนคงเหลือนะครับ ว่ามีของเท่าไหร่ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เราคีย์รายการเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มีส่วนลดให้ใส่ นะครับ ราคาแก้ไขได้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะขึ้นไปรับเองนะครับ ถ้าเราตัวปกติถ้าขายบนใน Facebook เนี่ย เรากดตรงนี้รับเอง เลือกเป็นขนส่งที่เราตั้งไว้ตรงนี้ ถ้า COD ก็ติ๊กถูก ถ้าไม่ใช่ COD ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ แค่นั้นเลย แล้วก็กดชำระเงิน นะครับ อันนี้คือที่อยู่เรา นะครับ อันนี้คือที่อยู่ลูกค้า ถ้าลูกค้ายังไม่ให้ที่อยู่มากด รอที่อยู่ได้ กดจองนะครับ ถ้าเป็นกรณีเราจะเปิดบิลให้กับลูกค้ากรณี ในกรณีที่เราเป็น Facebook นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดจอง กดตกลงตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้ก็จะส่งบิลไปให้โดยอัตโนมัติ นะครับ ลูกค้าก็สามารถกดตัวนี้เพื่อเช็ครายละเอียดได้ ใส่ข้อมูลตรงนี้ได้อีกทีหนึ่ง นะครับผมตรงส่วนนี้นี่ก็เป็นวิธีการออกบิลในกรณีที่เราขายบน Facebook นะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราขายหน้าร้านนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ ค้นหาตัวสินค้าออกบิลขาย นะครับ กดชำระเงินนะครับ ตัวนี้ก็เลือกเงินสดได้ สแกนจ่ายได้ นะครับ แล้วก็โอน ตรงนี้เลือกได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าเป็นเงินสด 1,000 ก็จะบอกทอนเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เลือกช่องทางไปหน้าร้านได้ นะครับ แล้วก็กดชำระเงินตรงนี้ นะครับ แล้วก็สามารถปริ้นใบเสร็จออกมาได้นะครับ เป็นใบเสร็จรับเงินปกติ นะครับผมตรงส่วนนี้ อันนี้คือการออกบิลขาย นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นออเดอร์ในเชิงของตัว ระบบ ของที่เราออกผ่าน Facebook อะครับ ตัวปกติเนี่ยคือจะไปขึ้นในการจองนะครับ และถ้าเราดู ออเดอร์ ในระบบก็จะมีเรื่องเวลาตัดจองด้วย นะครับ ตอนนี้เราก็จะตั้งได้อีกทีหนึ่งในเรื่องของเวลาตัดจองนะครับ ตรงส่วนนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือเราก็ต้องรอให้ลูกค้าส่งข้อมูลมาในเรื่องของการที่เราจะให้ส่งที่ไหนโอน เงินหรือยังอะไรประมาณนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆลูกค้าเขาทำเองได้จากตัวนี้นะครับ ใส่รายการตัวนี้ได้เลย อย่างเช่นนะผมยกตัวอย่างใส่รายการ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็นี้ก็ติ๊กไปแล้วก็บันทึก นะครับ แล้วก็นี้ก็จะมีให้เลือก นะครับ เป็นแนบหลักฐานบัญชีชำระเงิน หรือจะเป็นQR code สแกนจ่ายตัวนี้ได้เลย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นสแกนจ่ายลูกค้าก็ต้องส่งหลักฐานมาให้เราแนบสลิปเข้าไปด้วยเหมือนกัน นะครับ แต่อันนี้ผมก็กดเป็นไม่มีภาพแล้วกัน นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปิดไว้ อ๋อ ถ้าโดยปกติถ้าเป็นตัวพร้อมเพย์นะครับ เราต้องเลือกตรงนี้ เราต้องเลือกตัวนี้ นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เมื่อกี้จะเป็นส่วนของตัว เลขบัญชี พวกกสิกร พวกSCB พวกไทยพาณิชย์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เลือกพร้อมเพย์ไป นะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นสถานะเป็นรอเช็คยอด นะครับ อันนี้ก็ส่วนที่เราทำให้กับลูกค้า ทีนี้ถ้าเราไปดูในฝั่งของ POS เนี่ย ตัวนี้จะขึ้นเป็นรอเช็คยอดจากปกติเป็นขึ้นเป็นการจอง แล้วก็จะมีข้อความอัปเดตลูกค้าด้วย แล้วก็ถ้าโดยปกตินะครับ เราออกบิลและลูกค้าส่งหลักฐานอะไรต่างๆมาให้เรา เราทำรายการจากในหน้านี้ก็ได้ นะครับผมอ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราออกบิลเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าส่งหลักฐานการจ่ายเงินเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เข้ามาที่ตรงรอเช็คยอด นะครับ เราเข้ามาตรวจสอบว่าลูกค้าโอนถูกต้องไหม แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้กดแนบสลิปเข้าไป นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นรูปสลิปเราก็กดยืนยันเข้าไปก่อนได้เลย นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะอัปเดตไป อยู่ที่ พิมพ์บิลส่งของ นะครับ แต่ว่าถ้าออเดอร์ไหนมีการใส่ ถ้าสมมุติว่ากรณี เราทำรายการเองแล้วใส่แจ้งโอนก่อนไม่ได้ใส่ที่อยู่จะขึ้นตรงนี้รอที่อยู่นะครับ แต่ถ้าโดยปกติถ้าลูกค้าทำในลิงก์ tracking เนี่ย ก็จะอยู่ที่พิมพ์บิลส่งของเลยนะครับอ่ะ ก็กดเข้าไปตรงนี้ก็มาพิมพ์บิลนะครับ ตรงนี้เราจะแยกตามช่วงเวลาไว้ให้ แต่ถ้าแบบบางออเดอร์ของลูกค้ามีออเดอร์เยอะๆก็กดตัวนี้แยกตามขนส่งได้ นะครับ ส่วนถ้าเป็นออเดอร์จาก Shopee ก็จะอยู่ตรงนี้ แยกกันนะครับ ตรงส่วนนี้ฮะ เลือกทุกบิลแล้วก็พิมพ์สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็จะเป็น4x 6นิ้วหรือ 10 x 15 เซนนะครับ ประมาณนี้เราก็ได้แบบหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขนส่งเคอรี่ก็คือจะมี generate ตัว tracking ให้ เราก็ไปจัดของรายการนี้จะขึ้นอยู่ตรงนี้ ผู้ส่งผู้รับนะครับ QR code ฝั่งของตัว เลข tag แล้วก็ barcode ของตัว order นะครับ ตรงส่วนนี้ แล้วก็รายการถัดไปเราปริ้นเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่เราส่ง นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราแพ็คเสร็จเรียบร้อยขนส่งเข้ารับ หรือเราไปส่งขนส่งเรียบร้อยแล้ว ก็มากดยืนยันตัวนี้ทีหนึ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเลข tag ลูกค้าว่าเราส่งของไปให้กับทางขนส่งเรียบร้อยแล้วตรงนี้ นะครับ เป็นอันว่าตรงส่วนนี้จะเป็นอันว่าในมุมของจบ process การขายแล้วก็การปิดออเดอร์กรณีที่เราส่งให้กับลูกค้าก็จะขึ้นส่งวันนี้ นะครับผมตรงส่วนนี้ แล้วก็ถ้าเราดูรายการดูแชท ฝั่งตัวนี้ นะครับ เราก็จะเห็นรายการ ตรงนี้มีการอัปเดตข้อความให้กับลูกค้านะครับ ส่วนข้อความก็สามารถไปตั้งค่าในระบบได้อีกทีหนึ่ง นะครับผมตรงส่วนนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็คืออันนี้เราปิดการขายแล้ว หลังจากนั้นถ้าเราอยากจะกลับไปดูพวกรายการย้อนหลังหรือดูพวก report ก็สามารถเข้ามาดูที่รายงานขายและการจองตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็จะมีสรุปให้ เราสามารถดู report ของแต่ละวันแต่ละเดือนอีกทีได้ว่าเราขายได้เท่าไหร่ การชำระเงินเป็นยังไง แล้วก็สามารถ Export เป็น Excel ได้ นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการใช้งานตัวระบบของ Commerzy ในส่วนของการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ